ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับ วันนี้ตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปราม ร่วมกับตำรวจศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมบนขบวนรถไฟ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ กระจายกำลังลงพื้นที่จังหวัดสงขลาติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าของบัญชีม้าของแอปดูดเงินจับได้ทีเดียว 3 รายรวดเลยครับเริ่มจากเข้าจับกลุ่มนางสาวรุสนีอายุ 20 ปี คนนี้จับได้ที่บ้านเช่าในอำเภอนาหม่อม ตามด้วยนายพงศกรอายุ 20 ปี จับได้ที่บ้านที่ตำบลแคอำเภอจะนะ และก็นายอภิสิทธิ์อายุ
คือ มาจากตรงจังหวัดสุโขทัยนะครับที่จอ 170กับ 256 นะครับ
23 ปีคนนี้ก็ตามไปจับได้ที่บ้านพัก ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ โดยทั้ง 3 คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุโขทัยในคดีเดียวกันคือฉ้อโกงหลอกลวงทางออนไลน์อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ถูกแจ้งความเอาไว้ที่สภ.บ้านด่านลานคอยจังหวัดสุโขทัยเหมือนกันเลยครับ หลังจากที่มีผู้เสียหาย
วันที่28 สิงหาคม 2566 ด้วยนายอภิสิทธิ์
3 รายที่ถูกหลอกดูดเงินเกลี้ยงบัญชี
หลำบินซะนะครับ
เข้าแจ้งความเอาไว้แล้วก็เส้นเงินก็ถูกโอนเข้าบัญชีผู้ต้องหา 3 คนนี่แหละครับ
ซึ่งข้า ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงนะครับและร่วมกันทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แต่ว่าพอสอบถามก็บอกเหมือนกันเลยครับว่าถูกเพจเพจหนึ่งหลอกให้เปิดบัญชีทำธุรกรรมเกี่ยวกับการ ซื้อขายออนไลน์อะไรแบบนี้แหละครับ แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ไม่ได้ทำเองครับ วิธีการของแก๊งนี้ก็เหมือนกับที่เห็นที่เป็นข่าวนั่นแหละครับ
ระบบมือคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือองค์กรโดยทั้งหมดหรือบางส่วน
ฟังไว้นะครับแชร์ต่อบอกต่อยิ่งดีครับคนที่ไม่รู้ยังมีอีกเยอะ
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อบุคคลใดหรือบุคคลหนึ่ง
ถ้าเจอแบบนี้มีข้อความส่งมาทางไลน์แบบนี้มันแน่ครับ คือว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งครับอายุ 38 ปีชาวจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับ มีการส่งข้อความมาให้ทางมือถือ หลอกว่าจะโอนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าย้อนหลังให้ 6 เดือน แล้วก็แนบลิงก์มาพอกดลิงก์เข้าไปมันก็จะเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติเลยครับ ทีนี้ก็จะมีคนโทรมาหาทางไลน์บอกวิธีโหลดแอป บอกวิธีทำส่งลิงก์มาให้สแกนใบหน้าเสร็จแล้วก็ถามบัญชีธนาคาร ให้บอกรหัส OTP ที่ส่งมาให้ แล้วก็แกล้งให้ส่งเลขบัญชีธนาคารไปให้รอรับเงิน 5 นาที เดี๋ยวพี่จะโอนไปให้นะ รออะไรเลยล่ะครับ เกลี้ยงแล้วเหลือติดบัญชีอยู่ 2 บาท เงินหายไป 5,500 บาท และก็โอนไปเข้าบัญชีของพงศกรที่เป็น1ใน 3 ผู้ต้องหาที่จับกุมได้ในวันนี้นะครับ จะบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นนี่ไม่เป็นไรครับ ไปให้การกับพนักงานสอบสวนเอาเอง
เพราะฉะนั้นสถานะครับน่าจะกระทำผิด
ทั้ง 3 คนถูกส่งไปไกลเลยครับ ส่งไปดำเนินคดีที่สภ.บ้านด่านลานหอย
ทั้งเชื่อว่าจะหลบหนี เพราะฉะนั้นนะครับจับตัวนายอภิสิทธิ์นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ
จังหวัดสุโขทัยไม่ไปไม่ได้ครับต้องไปยังไงก็ต้องไปไม่ไปไม่ได้
ไปส่งที่สถานีภูธรบ้านด่าน
ไม่ได้ต้องไปยังไงก็ไม่ได้ เขาแจ้งความจับไว้แล้วถูกออกหมายจับแล้ว ก็ต้องถูกจับไม่จับไม่ได้ ยิ่งเรื่องบัญชีม้านี่ตอนนี้ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย